สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมเนาะ อยู่ที่วัดศรีสุพรรณนะ ไก่มาที่นี่ก็คือมีหน้าที่ในการ สอนนะคะ สอนสมาธิให้กับชาวต่างชาติ แล้วก็ดูแลงานด้านประชาสัมพันธ์นะคะของวัดศรีสุพรรณ อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือสองอย่างนี้ ที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราจะต้องเจอนะคะ อย่างแรกนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องเจอก็คือความทุกข์ นะและอันที่สองก็คือความสุขสองอันเนี้ย ต่อให้คุณเป็นยาจก คนที่ไม่มีจะกิน กับคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้าน นะคะ ทุกคนล้วนแต่มีความทุกข์ นะคะ ซึ่งไม่มีใครอ่ะ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะไม่เจอ และตอนนี้เนี่ยนะ ปัญหาก็คือคนที่มีความทุกข์เนี่ยเยอะมาก เพราะว่าสังคมเราเป็นสังคม ยุคอุตสาหกรรมนะคะ สมัยก่อนน่ะเป็นสังคมยุคเกษตรซึ่งแบบมันไม่ค่อยซับซ้อน มันไม่ค่อยมีอะไรสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรนะ ชีวิตก็อยู่แบบ ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็ใช้ชีวิตไปอยู่ธรรมชาติ เวลา ดวงอาทิตย์ขึ้น ก็ทำงาน พอดวงอาทิตย์ตกก็นอนหลับ นะคะอย่างมากก็คือมีตะเกียงสมัยก่อนนะไก่ยังเจอสภาวะที่ใช้ตะเกียงอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เจอ เตารีดอะเตารีดที่ใช้เอาถ่านมาใส่แล้วก็รีดไปต้องระวัง ถ่านนะมันร่วงตกลงไปในผ้านะคะ แล้วชีวิตก็ ใช้แบบง่ายๆไม่ต้องแบบ ต้องมาทำงานเพื่อที่จะไปแลกข้าวแลกอาหาร แลกเสื้อผ้าแลกโน่นแลกนี่นะคะสมัยก่อนอาหารเราก็ปลูกเอง นะคะ เราปลูกข้าวเราปลูกผักเก็บผักตามสวนตามรั้วนะคะก็ใช้ชีวิตง่ายๆแต่ตอนนี้ ผักเราก็ไม่ได้ไปเก็บ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเราต้องไปเอาเวลาไปทำงานหาเงินนะคะเอาละค่ะ ชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะ เราเกิดมา เรามีร่างกาย เราเนี่ยมันจะไม่ทนกับสภาพ อย่างเช่นร้อนจัดหนาวจัดนะ ไม่ทนต่อสภาพความหิวอะไรเนี่ยหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นความทุกข์ นะคะ และตอนที่เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาพร้อมกับความทุกข์ก็คือได้ยินเสียงอันดับแรกก็คือไม่ใช่เสียงหัวเราะไม่ได้ใช่เสียงที่เรียกพ่อหรือแม่นะ เป็นเสียงของการร้องไห้ นะคะ ร้องไห้พอมาถึงขึ้นมาก็แหกปากร้องแว่แว่แว่ บางคนอาจจะจำได้นะว่าเฮ้ยเกิดมาทำไมวะเป็นมนุษย์น่ะฉันไม่อยากเกิดมาเป็นมนุษย์เลยฉันอยากเกิดไปอยู่ที่ดาวอื่น ที่เป็นดาวที่มีความสุขนะคะ เห็นไหมคะว่า เวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย นะเราจะต้องเจออันดับแรกก็คือความทุกข์ก่อน หิวข้าวก็ทุกข์นะคะ พออิ่ม ก็หนังท้องตึงหนังตาหย่อนง่วงนอนอยากจะนอน ก็มีความทุกข์ นะคะแล้วก็ พอ ทานไปเยอะๆแล้วย่อยเสร็จแล้วนะคะบางคน ท้องอืด อ่ะก็มีความทุกข์อีก เสร็จแล้วพอย่อยสลายเสร็จแล้ว ก็ต้องไปเอาออก มันล้วนแล้วแต่มีความทุกข์อะนะคะ
Ladies and gentlemen, I'm a Master Siang Sawan.
แล้วก็
I work in the Silver Temple.
ที่นี่
Now I would like to open the class just 3 or 5 minutes, not so long, for meditation.
เป็น
Take off shoes, sit down please.
เป็น สถานที่ที่ทั่วโลกนะคะต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วก็เราจะเป็นต้องมีการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เห็นไหมคะว่า หรือเวลาที่เราไม่สบายเนี่ยเราก็มีความทุกข์นะคะ ระหว่างความทุกข์กับความสุขเนี่ยความทุกข์จะมีซะมากกว่า นะ ดังนั้นนะคะ ความสุขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้อยนะคะ ถ้า ความสุขก็คือเช่นได้กินอาหารอร่อยก็มีความสุข นะเวลาหิวได้กินอาหารก็มีความสุข เวลา
I chanting for everyone.
ง่วงนอน ได้ไปนอนก็มีความสุข นะคะ เห็นไหมคะว่า หรือไม่ก็เวลาได้เงินหรือได้รางวัลอะไร ก็เรียกว่ามีความสุข แต่ถ้าเทียบกันระหว่างความสุขกับความทุกข์เนี่ย นะ มันน้อยมากนะสำหรับความสุข มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ย ที่คน มีปัญหากันเยอะนะคะก็คือว่าเราไม่รู้จักวิธีการ เลือกที่จะมีความสุข เราปล่อยตัวปล่อยกายของเราอ่ะให้ไปอยู่กับความทุกข์ นะคะ ถ้า เรารู้จัก เลือก ฉลาดที่จะ เลือกเฉพาะอารมณ์ของความสุขเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มีลมหายใจเราก็บอกว่าโอ๊ยฉันมีความสุขที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราได้ มีโอกาสได้กินข้าวกินอะไรว่าโอ้โหโชคดีอ่ะที่เรายัง มีข้าวมีอะไรได้กิน แล้วทำงานเนี่ยนะคะ
โสรส
ก็ต้องบอกว่าเราโชคดีนะที่มีงานทำ โชคดีนะที่เราจะได้เงิน นะคะพอถึงสิ้นเดือนก็รับเงิน ถ้า เมื่อไหร่ที่เรา นะฮะ เลือกที่จะคิดถึงความสุข อารมณ์ของความทุกข์เนี่ยมันก็จะลดลงนะ เราจะบอกว่า เรามีเหรียญสองด้านอีกด้านหนึ่งก็คือความทุกข์ อีกด้านหนึ่งก็คือความสุข ถ้าเรามองเฉพาะเหรียญด้านที่มีความทุกข์ เราก็จะเจอแต่ ความทุกข์นะแต่ถ้าเกิดเรามองอีกเหรียญอีกด้านหนึ่งที่เป็นความสุขเราก็จะเจอความสุข คนส่วนใหญ่ นะคะที่มีปัญหากันก็คือ เลือกที่จะมองด้านความทุกข์ นะ แต่ไม่ได้มองด้านความสุข มันก็เลยทำให้ คนส่วนใหญ่เนี่ย มีปัญหา นะคะตัว Kaie เอง แต่ก่อนน่ะ Kaie เป็นคนที่แบบเฉยๆเป็นอารมณ์ที่แบบว่า ไม่ได้มองความทั้งทุกข์และสุข แต่ว่ามันก็ดีอย่างแล้วก็ไม่ดีอย่าง ดีก็คือว่าอารมณ์มันเฉยๆอ่ะไม่ได้สนใจอะไร แต่ พอมานึกถึงตอนนี้นะ
พระเจ้าเจ็ดซื่อ
อารมณ์เฉยๆอ่ะ
คือหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์พระประธาน
มันทำให้เราอ่ะ ไม่กระตือรือร้น นะคะตอนนี้ไก่เลือกมองด้านไหน
ที่ประดิษฐาน อยู่ในอุโบสถเงิน
ด้านความสุข
มากกว่า
เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้สิ่งที่
523 ปี
อายุมันสั้นน่ะ
เทพยดาเจ้าที่ปกปักรักษา
เรารู้ตัวแล้วนะว่าเราจะต้องตาย
อยู่ในพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์ทั้งหลาย
เราอย่าคิดว่า อุ๊ยเดี๋ยวเราก็จะอยู่อีกนาน สักวันหนึ่งเราจะตาย
เทพยดาเจ้า
แต่ก่อนจะตายอ่ะเราจะต้องเรียนรู้
ที่ปกปักรักษา อยู่ในวัดวา
อารมณ์ของความทุกข์และความสุข
อารามหลวงเทวสถาน
และที่ดีที่สุดก็คือ
โบสถ์พราหมณ์
เรียนรู้ความทุกข์แล้วก็ปล่อยวาง
สำนักสงฆ์ เทพยดาเจ้า
นะ แล้ว
ที่ปกปักรักษา
มาโฟกัสความสุข
อยู่ในเคหสถา
เพราะเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้
นทอง
มันไม่ถึง100 ปีนะ
บ้านน้อยบ้านใหญ่
ถ้าเราเก็บเกี่ยวเอาอารมณ์ของความสุขแล้วนะ
ในทั่วทุกแคว้นเขตแดนชนบท
ชีวิตเราก็จะมีความสุข
เทพยดาเจ้า
มีความเป็นอยู่ที่ดี
ที่ปกปักรักษา
มีอะไรดีๆเข้ามาหา
อยู่ในโรงศาล
ซึ่งตอนนี้เนี่ย
พระภูมิเจ้าที่
ไก่เองเนี่ย
ศาลตายาย
ก็เอาตัวเองเป็นมนุษย์ที่มาทดลอง
เทพยดาเจ้า ที่ปกปักรักษา
แล้วพอเราเลือกที่จะโฟกัสด้านความสุขกันนะ
อยู่ในห้วย อยู่ในหนอง
มันมีโอกาสมันมีอะไรดีๆที่มันเข้ามาหาเราอะนะ
อยู่ในคลอง อยู่ในทุ่ง แม่น้ำน้อยใหญ่ไกลสงสาร
ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะแค่เงินนะ
ทุกหย่อมยา
เจอคนดๆเจอโอกาสดๆ
ลีาวัน ที่เสมีอกันก็ดี
เจออะไรที่แบบว่า
ที่ไม่เสมอกันก็ดี
มันจะมาเสริมให้เราดีขึ้นน่ะ
อีกทั้งยักษา
นะ และเราก็จะอดท
คนทาง พระยาทู
นลงมือทำ
และเหล่าพระยานาคาธิบดีเจ้ากุมภาลีทั้งหลาย
นะและก็ รอโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ
ที่มากมายด้วยฤทธา
อันนี้ไก่ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะว่า
จงเสด็จมาทางนภาอากาศ
เราอะ
มาประทับอาจแท่นพิธีมงคล
ไม่สามารถที่จะ พ้นจากไอ้สองสิ่งนี้ไปได้ก็คือความสุขแล้วก็ความทุกข์
น้อมนำโลน เป็นมงคลประสิทธิเม
แต่มันขึ้นอยู่กับเราว่า
เปิดโช
เราจะเลือกด้านไหน
ค เปิดลา
ถ้าคุณเลือกด้านความทุกข์
ภ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดทรัพย์สินเงินทอง
คุณก็จะมีชีวิตที่มีเจอแต่เรื่อง ทุกข์ เจอแต่ปัญหา
เปิดหอห้องสรรพมงคล
เจอแต่แล้วก็ชีวิตเราก็ไม่ได้ดีนะ
เปิดจิตเปิดใจ ให้ได้คุณธรรม
แต่ถ้าคุณเลือกที่จะ
ขอเทพไทยเทวดาได้หนุนนำให้ได้ปรีกรรม
โฟกัสด้านความสุข เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็
และบวงสร
มีความ
วง
มั่งคั่ง
ควันเน็กคำชู
นะคะ และที่สำคัญ
ท
คีนรวยอ่ะ
ทู ล
เขามองด้านความสุข
in your heart turn
เขาได้มองด้านความทุกข์นะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ
Let's relax สบายสบา
ให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจว่า
ย
นี่แหละคือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ แต่ เราเลือกที่จะเป็นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า love you บ๊ายบายค่ะ